บ้านเฮาให้โชคสวัสดีที่สุขุสุขคนครับผม มา ตามแนวทางลาวพัฒนาของปู่ชัย วันจันทร์ที่หก มกราคมสองห้าหกแปดก็คือมื้อแลงนะพี่น้องสองทุ่มครึ่ง อันนี้เมื่อวันศุกร์ที่สามลาวพัฒนามันออก สองห้าหกล่างก็คือสองสอง ของปู่ชัยนี่ บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อบ่เข้าหลุดหมดเลย บ่เข้าทั้งเลขวิ่งทั้งเลขจับคู่ บ่เข้าทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้ออ่ะ เลขมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะเลขมีเข้ามีหลุด เป็นธรรมดา เอามาตามกันต่อมื้อแลงในสองทุ่มครึ่ง เป็นงวดที่สองของปีหกแปดเนาะพี่น้องเนาะ วันจันทร์ วันจันทร์ที่หก ลาว ลาวพัฒนา ปู่ชัยได้พี่น้องเด้อลาวพัฒนาปู่ชัย บนล่างเอาบนล่างสั้นบนวิ่งบน วิ่งบน สี่เด้อพี่น้องเด้อวิ่งบนสี่ บนเป็นบนล่างเป็นล่าง เลขวิ่งตัวเดียวเนี่ยวิ่งสี่ จับคู่ สี่หนึ่ง สี่เจ็ด สี่แปด ขั้นบ่มักปูจับคู่เข้าหามาใส่เอาเด้อพี่น้องเด้อ หามาติดสี่ได้ ปูปูที่จับคู่ให้แค่สี่คู่เนี่ย สี่คู่สี่หางเนี่ยบ่หลายเด้อพี่น้อง ส่วนเลขสามตัว เลขสามตัว เก้า สี่ หนึ่งผู้ที่ให้สามชุด ผู้ให้มาสามชุด สาม สี่ เจ็ดอันนี้คือเลขสามตัว สอง สี่ แปด ผู้ให้เลขสามตัวมาอยู่ สามชุด ส่วนเลขสามตัวปูเน้นให้ได้พี่น้องได้งวดนี้เน้น สองตัวก็เน้นให้สองคู่คือเก่า นี่ละสองตัว ถ้าเลขสามตัวปูเน้นให้คู่เดียว สองสี่แปด วิ่งล่าง ล่างนี่ล่างนี่ได้ศูนย์ตัวเก่าพี่น้อง ล่างนี่สิได้ศูนย์ตัวเก่า จังไหนว่าตัวเก่างวดที่แล้วปูก็ ให้ศูนย์มา มันตามสูตรเนาะพี่น้องเนาะตามสูตร ให้วิ่งศูนย์ จับคู่ล่าง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด พี่น้องอย่าลืมเด้อบนล่างไปบนล่างไปกลับ เพราะว่าเลขปูบ่ได้ปักหลักนะเลขตัวเดียว เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อของปู่ชัยนี่ เลขก็บ่ได้หลายคู่หลายหางปูก็แยกให้เป็นบนล่างความ ล่างนี่มันเน้นๆอยู่ตัวนี้ ล่างปูมันเน้นให้ทีนะพี่น้อง ศูนย์สาม ล่างเน้นที่ศูนย์สามเด้อพี่น้องเด้อ เริ่มวงกลม บนวิ่งสี่จับคู่กับสี่หนึ่งสี่เจ็ดสี่แปดปูเน้นสี่หนึ่งกับสี่แปดบนมันเน้นสองคู่ล่างเน้นคู่เดียว เลขสามตัวเลยครับเก้า สี่หนึ่ง สาม สี่เจ็ดสองสี่แปด ตัวเป็นตัวเน้นได้พี่น้องเนี่ยตัวเน้น ล่างนี่วิ่งศูนย์ ศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดผู้เน้นศูนย์สามเม็ดเดียว พี่น้องเข้าก็แคปหน้าจอนะ ขอย้ำในพี่น้องอย่าลืมกลับตัวน้ำเนี่ย เลขปูบ่ได้ปักหลัก เอากราบขอบพระคุณปู่ชัยหลายครับผมขอให้พี่น้องโชคหมาน รวยๆเฮงๆปังๆกันงวดที่สองของปีหกแปดนี่ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม